ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา FC ทุกคนไปตามแนวทางของพ่ออำนาจเจริญเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะคะให้มาเป็นลางเนาะค่ะให้ล่างเน้นตัวตรงนะคะให้มาแค่2คู่นะคะแนวทางของคุณพ่ออำนาจเจริญจะเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
ครับนุ่นยา
พ่อสวัสดีค่ะเป็นจั่งใดค่ะพ่อเห็นโทรหาสองสายสามสายฝันดีบ่ค่ะ
ครับ มันมันมันเป็นเลขคำนวณครับ
เลขคำนวณ
ครับ
งวดที่ผ่านมานี่หนูว่าหนูบ่ได้โทรหาพ่อเด้เนาะ
ครับ
เห็นบ่พ่องวดที่ผ่านมานี่เข้าบ่
เขาเขามันมันมันที่เป็นเลขไอ้วิ่งครับ เป็นเด็กวิ่งเลขรูดนะครับ
ค่ะ แยกบนแยกล่างหรือว่าร่วมกันค่ะ
มันมัน <coughs> ส่วนมากมันสิเป็นรางหลายกว่าบนครับ
อ๋องวดนี้ข้างล่างนี่วิ่งตัวใดพ่อ
อ่างวดนี้วิ่งแปดสามครับ
วิ่งแปดกับสามล่าง
ครับ
เน้นตัวใดค่ะพ่อ
เน้นไปที่แปดครับ
เน้นเลขแปด เป็นล่าง
ครับส่วนมากที่ที่เป็นรางครับ
เลข บ่มีบนล่างนี่จับคู่มีบ่ค่ะ
กะกะที่มีจักสองคู่นะ
อ๋อสองคู่
ครับ
มีแปดอย่างแน่ค่ะพ่อ
มีศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปด
ศูนย์สามครับ
ศูนย์สาม
ครับ
ศูนย์แปด ศูนย์สาม เน้นตัวใดค่ะ
เน้นไปที่ศูนย์แปดครับ
เน้นศูนย์แปด เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่จำเป็นต้องกลับบ่
ส่วนมากมันก็สิบ่ได้กลับด้วยครับ มันก็มันก็เดินมาเรื่อยๆของมันอยู่จังซี่
อ๋อตรงตรง
ผมว่ามัน อ่า ปี ปีหกหกแปดเด้อมันหลุดไปสามสามเที่ยหลุดไปสามงวด
หนึ่งปี
ผมก็ว่า ปีใหม่มานี่มันก็มันเดินเขาว่า มันเข่าหกกับสามมันหันก็ได้หกกับสาม
ค่ะ ได้หกกับสาม มันออกหนึ่งหกเอ่อแปดแปดกับสามนี่แสดงว่าแปดกับสามนี่อยู่หลักหน่วยแมันบ่ค่ะพ่อ
ครับ ส่วนมากครับส่วนส่วนมากสิไปจังสันครับ
อ๋อ อยู่หลักหน่วย ถ้าผู้ใดรูดแปดนี่ต้องเอาแปดไว้หลักหน่วยแปดไว้ท้าย
ครับ
ถ้ารูดสามนี่ต้องเอาสามไว้ท้ายแม่นบ่ค่ะหนูนนทิยาเข้าใจถูกบ่
ครับครับครับมันมันชุด
อืม
มันกสถิติมันก็มาจังสั่นไปเอ่อตั้งแต่ว่ามันก็บ่แน่หรอกเนาะมันคือว่าล่ะ
ค่ะค่ะ เป็นแนวทางค่ะ มีเขามีรุดเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติสรุปว่า แนวทางพ่ออำนาจเจริญงวดวันที่ 17 มกราคม 2569 ล่างเป็นเลขล่างอย่างเดียวให้วิ่ง 8 กับ 3 เน้นที่เลข 8 8อยู่ท้าย 3อยู่ท้ายให้ 03 กับ 08 เน้น 08 ทั้งหมดทั้งมวลนี่ตรงๆ ไม่ต้องกลับนนทิยาลงถูกบ่ค่ะ
ครับครับครับ
จะมีโค้งสุดท้ายอีกบ่พ่อ
โอ้ครับมันก็ก็บ่มีครับ เพราะว่ามันเฮ็ดแล้วก็คือแล้วตั้งแต่ว่า
อืม
อ่าส่วนมากก็ก็มันสิเดินนะครับผมผมว่ามันเดินดีคันคือกันปี68มามันก็มันก็หลุดสามเที่ยหนึ่ง
ปีหกแปดรุดสามแสดงว่าเขาอยู่ เขาอยู่ยี่สิบเอ็ดงวด
ครับ
อ้าว ขอบคุณพ่อหลาย ๆ ที่ให้แนวทางนะคะ วันนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางของพ่ออำนาจเจริญเนาะค่ะงวดนี้คุณพ่อให้มาเป็นวิ่งแปดกับสามล่างนะคะ วิ่งแปดสามล่าง เน้นไปที่แปดเนาะค่ะ ส่วนจับคู่นี่จะมีมีอยู่สองคู่นะคะ เป็นศูนย์แปดกับศูนย์สามนะคะ เน้นไปที่ศูนย์แปดนะคะ คุณพ่อบอกว่าแนวทางของคุณพ่อนี่เน้นตัวตรงนะคะ เน้นตัวตรง แต่ว่า FC ก็กลับไว้จักหน่อยนะคะ แต่ว่าแนวทางของคุณพ่อนี่จะเป็นล่างเนาะค่ะ เป็นล่าง แต่ถ้าเกิดอยากกันบนไว้นำก็บ่เป็นหยังนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณพ่ออำนาจเจริญนะคะที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องเราพรนภาขอให้ FC ทุกคนโชคดีกับแนวทางของคุณพ่ออำนาจเจริญเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ。